วันนี้เรามากันที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม หรือวัดพระขาวค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่เรียกกันว่าวัดพระขาว ก็เพราะที่แห่งนี้มีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่นั่นเอง ซึ่งจะมองเห็นได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ถนนทางเข้าวัดที่มุ่งหน้าเข้ามาสู่ภูเขาใหญ่เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงจะเห็นว่าด้านในวัดรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น ชวนให้สงบจิตสงบใจ สัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่นของต้นไม้ต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราเลยล่ะค่ะ เดินขึ้นบันไดไปเล็กน้อย ที่ด้านหน้าก็จะมีพระพุทธสกลสีมามงคลองค์เล็กประดิษฐานอยู่ ให้เราได้สักการะกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังสามารถขึ้นบันไดต่อไปอีก เพื่อไปสักการะหลวงพ่อขาวองค์ใหญ่อีกด้วยค่ะ วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามของจังหวัดนครราชสีมา ที่ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะนอกจากจะได้ไหว้พระขอพรทำจิตใจให้สงบแล้วได้เดินชมวิวสวยๆของธรรมชาติอีกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ